สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้เรามากันที่สถานีรถไฟจาก เมืองเมลตันที่เราพักนะคะ ที่จะนั่งรถไฟเข้าไปในยอร์กค่ะ ยอร์กเป็นเมืองใหญ่ เราสองคนอีกแล้ว กลัวขับรถในเมืองใหญ่ กลัวหาที่จอดไม่ได้ก็เลย นั่งรถไฟเข้าไปค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ รถไฟ เข้าเมืองกัน
มาถึงยอร์กปุ๊บที่แรกที่เราจะไปก็คือต้องเป็นที่ที่เราไปทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะ พอดีว่าโอกับฮิวมีเพื่อนที่เข้ามายอร์กแล้วแล้วเขาชอบยอร์กมาก เขาแนะนำร้านพาร์ทิซันนี่ค่ะ มาทานอาหารเช้า เขาบอกว่าอาหารเช้าที่นี่อร่อยมากเบเกอรี่อะไรต่างๆ ก็อร่อย แต่โอกับฮิวไม่เน้นเบเกอรี่ค่ะ ก็ไปทานอาหารเช้า คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆโอกับฮิวได้ไปนั่งเต็นท์ที่อยู่ด้านหลังของร้านเลยอะเดินผ่านครัวไปเป็นเต็นท์แบบ temporary แต่เขาก็คงเปิดมานานแล้วเพื่อนๆแต่เต็นท์เนี้ยนะ คือคนก็มาตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากโอกับฮิวนี่กินจนเกลี้ยงเลย พอโอกับฮิว check out เดินออกไป คนก็ต่อคิวรอเยอะเลยค่ะ
หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเนาะเราก็เดินกันมา Castle Museum อะ
ประวัติความเป็นมา Amazing มากเลยค่ะ มันเริ่มต้นจากดรจอห์นเคิร์กนี่นะคะ คือเริ่มสะสมข้าวของต่างๆ คือได้แรงบันดาลใจจากการไปเที่ยวที่สวีเดนเนาะ ก็เป็นแบบ museum ที่แบบว่าใช้เก็บสะสมของแบบ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ท่านก็เลยมีไอเดียแบบว่าอยากจะเก็บสะสมชีวิต everyday living life ก็คือชีวิตประจำวันของคนสมัยก่อน ไล่มาย้อนยุคมาเลยให้คนปัจจุบันได้ดูเนาะว่าเขาเป็นอยู่ยังไงอย่างนี้เนาะพอท่านกลับมาจากไปดู museum นั้นก็เลยเอาแรงบันดาลใจเนี่ยค่ะ เริ่มสะสมข้าวของ คือมัน Amazing มากเลย ร้านรวงต่างๆที่อยู่ในตรงเคิร์กเกต คือจำลองถนน มาทั้งถนนเลยอะค่ะ ในสมัยก่อนอดีตอะเนาะเวลาที่ร้านรวงต่างๆ คือเหมือนจะปิดตัวปิดกิจการลงอย่างเงี้ย ด็อกเตอร์ก็ไปเหมาซื้อหมดทุก item ทุกอย่าง คือจำลองมาเป็นร้านร้านหนึ่งเลยอะคือเก็บสะสมมาตลอดชีวิตของท่านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เอามาเปิด museum อย่างเงี้ยก็คือก็คงหาคนที่แบบว่าช่วยให้มันมีบ้านมี museum มีประวัติความเป็นมาไปเจอใครแล้วมาช่วยกันยังไงนี่โอไม่รู้เนาะแต่มันเริ่มจากคุณหมอคนเนี้ยคือสะสมข้าวของ โอก็ไปอ่านดูประวัติเนาะก็คือตลกหนึ่งตรงที่แบบว่าเวลาท่านไปตรวจ คนไข้อย่างเงี้ยแล้วไปในบ้านคนไข้แล้วเห็นของ ขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนพอรู้ว่าหมอนี้จะมาตรวจก็เอาของซ่อนไว้ก่อนเลยกลัวหมอเห็นแล้วเดี๋ยวหมอขออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็ไปดูกันค่ะเพื่อนๆรายละเอียด สิ่งข้าวของที่ท่านเก็บมาเนาะ ก็เริ่มต้น museum ก็เริ่มจากใช้คุกของที่ขังผู้หญิงอะค่ะ เริ่มต้นเป็นตึกตึกแรก แล้วก็ท่านก็ได้เห็นการจัดการอะไร ท่านก็ได้ร่วมการจัดด้วยค่ะ ก่อนที่ท่านจะเสียเนาะ ก็คือได้เห็น museum ของตัวเองเปิดแล้วก็ให้บริการ พอท่านเสียไปปุ๊บเขาก็เปิดอีกด้านหนึ่งก็เป็นคุกเหมือนกันแต่เป็นคุกคนที่แบบเป็นลูกหนี้สมัยก่อนที่แบบติดหนี้แล้วไม่จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ตรงด้านแรกที่โอกับฮิวไปดูก็จะเป็นคุกตรงฝั่งของผู้หญิงก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะ
ม้าหมุนสมัยก่อน เล็กมาก คันเล็กๆก็สเกลเล็กๆนะ ให้ดูสเกลคน
Get to my birthday. I don't recognise.
อันนี้ ห้อง living room สมัย 1950 ฮิวบอกนี่แหละ สมัยฮิวเป็นเด็ก จะประมาณนี้
There's the television we used to have.
โทรทัศน์แบบนั้นฮิวบอกว่าฮิวเคยมี แสดงว่าที่บ้านฐานะดีเนี่ยมีโทรทัศน์ วันนี้คนเยอะมาก ยังไม่ใช่วันหยุดใหญ่นะ คนเยอะละ โซนแถวนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษ รวมถึงเด็กคนนั้นด้วย <laughs> ลงหอข้างล่างนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของเสื้อผ้า ไล่ไปตามยุคเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยใส่สุ่มในกระโปรง แฟชั่นเทรนด์ ช่วงปี 1820ถึง1840 เนาะก็จะเป็นลุคที่แบบว่าผู้หญิงดู pale ดูแบบขาวซีด แล้วก็เหมือนคนเหมือนป่วยอะ่ะ แล้วก็แก้มเป็น แดงๆเรื่อยๆ เป็นวงๆแค่เนี้ย นี่คือเทรนด์ คือจะต้องดูป่วยดู sick นี่ไง fashion fact คือดูป่วยดูเหมือนมีโรคอะ แล้วก็จะดูแบบ vulnerable ก็คือดูโอ้หน้าทะนุถนอม อันนี้เรื่องของฟันเนาะ สมัยก่อนคนที่จะมี การเข้าถึงน้ำตาลได้ต้องเป็นคนรวย ถึงจะมีเงินที่จะกินอะไรหวานๆได้เนาะ แล้วคนรวยก็จะ ทำให้ฟันผุแล้วก็ฟันดำเนี่ย คนที่แบบว่าไม่ได้มีเงินพอที่จะกิน น้ำตาลจนฟันดำก็เลยต้องทำให้ฟันตัวเองดำเพื่อให้มันดูแบบ มีความร่ำรวย <laughs> ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครัวเป็นแบบนี้ อันนี้ครัวเริ่ม modern ละ เหมือนปัจจุบันแหละ ปัจจุบันยังมีนะครัวหน้าตาแบบนี้ สถานที่จริงมืดมากนะคะ นี่ bling bling ที่เราชอบดู เหมือนเดิมเลย สวย อันนี้เป็นแบบตัวอย่างหน้าตาลานรวงสมัยก่อนนะเนาะ ของจริงสถานที่จริงมืดมากเพื่อนๆ มืดอีกแล้ว เหมือนเรามาเที่ยวในตลาดสมัยก่อนที่มันมืดๆ
จินตนาการเพื่อนๆ คนคนหนึ่งซื้อสะสมของพวกเนี้ย เพื่อมาเก็บให้คนรุ่นหลังได้ดูทำพิพิธภัณฑ์ คงแบบว่าซื้อเก็บเยอะมากจนโอ๊ยไม่มีที่เก็บแล้วต้องหาบ้านให้มันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็เลยแบบว่าในที่สุดก็หาคนที่จะช่วยทำพิพิธภัณฑ์ได้ เขาก็คนนั้นก็คงมาซื้อ คนนั้นคือรู้สึกว่าจะเป็นยอร์ก เป็นหน่วยงานของยอร์กอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ที่เขาแบบว่า มาซื้อ คุกหญิงเนี่ยค่ะ สถานเรือนจำหญิงเนี่ยค่ะ แล้วก็เปิดเป็นยอร์ก ตรงนี้นะคะ บริเวณเคิร์กเกตก็คือจำลองเป็นถนน High Street ที่มีร้านรวงต่างๆเนาะ เมื่อก่อนตอนสมัยที่เป็นคุกตรงนี้จะเป็น Exercise Yard นะคะ ก็คือเป็นสนามที่ให้ ผู้ต้องขังหญิงมาออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็มาเปิดเป็น High Street คิดดูดีข้าวของทั้งหมดเนี่ย ผู้ชายคนนี้ซื้อเก็บไว้อะร้านรวงต่างๆ จำลองเอาไว้ แล้วก็มี จำลองมีพ่อค้าแม่ค้าขายของด้วยนะคะเพื่อน โอก็ถามเขาเนาะทำไมมันมืดจังเลย คนที่เขาเป็นพนักงานเขาบอกว่า อ๋อ นี่เป็นจำลองตลาดตอนกลางคืนจ้ะ โอก็เลย อ๋อ <laughs>
อันนี้เขาจำลอง Poor Street มาให้ดู ถนนเข้ามาเป็นบ้านคนจน คือใช้ห้องน้ำร่วมกันอ่ะ หนึ่งห้องน้ำ 5-6 หลังคาเรือนใช้ร่วมกัน
ตอนนี้เราอยู่บริเวณแถวสถานีตำรวจค่ะ ก็จะมีคุก Padded Jail Cell แบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นคุกที่แบบว่าไม่มีห้องน้ำ เป็นห้องโล่งๆ เอาไว้ขังผู้ต้องหา
I said don't go in, come out. <laughs> อันนี้ภายในห้องเรียนนะ classroom สมัยก่อน สมัยโบราณ bling bling สมัยก่อนนะคะ จิวเวลรี่ สวยอ่ะ เข้ามาในหมวดของทหาร นั้นบรรยากาศในบังเกอร์ รถถังอยู่ข้างบน เดินลอดใต้ท้องรถถัง ว่า เออ
พิพิธภัณฑ์เป็นสถานที่ที่ friendly กับคนที่มาเป็นครอบครัวมากๆเลย มีที่แบบให้เด็กๆหยุดเล่นแทบทุกจุดเลยเพื่อนๆ พอมาข้างนอกก็มีของโล่งของเล่นให้เด็กเต็มเลย อันนี้โอกับฮิวเดินมาข้างนอกเพื่อมาดู Randell Mill นะคะ Randell Mill
Guy that bought everything, all the stuff.
ก็อีกแล้วค่ะ
Still but
ผู้ชายคนนั้นซื้ออีกแล้ว คือดรจอห์นเคิร์กเป็นคนซื้ออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ คือเขาซื้อเยอะแยะซื้อหลายอย่างมากๆเลยเพื่อนๆ คือซื้อจนเมียขอหย่าเลยอะ คือเป็น passion ของท่านจริงๆอะเพื่อนๆ ซื้อเพื่อเก็บให้คนรุ่นหลังแบบเราได้ดูเนาะ ถ้าผ่านไปยอร์กอย่าลืมแวะไปดู museum นะคะเพื่อนๆ
Coronation Street.
กลับมาในพิพิธภัณฑ์ ยุค 1960 ยุคที่ฮิวเป็นวัยรุ่นสำน้อยเพื่อนๆ พอหลังจาก Exhibition ยุค 60 แล้วเราก็ลงมาตรงนี้เป็น Prison Cell นะคะ ก็เป็นบริเวณคุก
เสร็จจากชมพิพิธภัณฑ์เราก็มาต่อกันที่ Clifford Tower ค่ะ เห็นบันไดแล้วท้อแป๊บ <laughs> ก็ขึ้นบันไดแล้วก็โฟกัสนับ มีทั้งหมด 55 ขั้นค่ะ จิ๊บจิ๊บ <laughs> ปะพาไปดูวิวข้างบนกันค่ะเพื่อนๆ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ
นี่เป็นวิวเมืองยอร์กนะคะเพื่อนๆ วันนี้โชคดีมากเลย อากาศเปิดฟ้าใส ได้เห็นเนี่ยค่ะ ยอร์ก นี่ค่ะ หน้าตา deck ที่อยู่ข้างบน หอบนป้อมที่เรามาดูเนาะ ตรงนั้นก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ถ้าเราไม่เหนื่อยเกินไปเดี๋ยวเราจะไป มันจะเป็น City Walk เนาะ มันเป็นแบบเดินเลียบกำแพงแล้วก็ดู วิวเมืองยอร์ก ถ้าไม่เหนื่อยนะคะ
<laughs> สวยเนาะ ตึง
นี่นะคะที่จอดรถ ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ของ ยอร์กเนาะ
เสร็จแล้วเราก็กำลังเดินกันไปที่ Shambles Street นะคะ เป็น ถนนที่จำลองร้าน High Street สมัย Medieval ยุค Medieval นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีแบบบ้านที่มันเป็นแบบ overhang ก็คือมันยื่นออกมาที่ถนนเนี่ยค่ะ ไปดูบรรยากาศค่ะ นักท่องเที่ยวเพียบ
ถึงแล้ว คนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ไอ้ hook ตะขอที่ห้อยอันนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนั้นด้วย มันเอาไว้ห้อยเนื้อสัตว์เนื้อหมู เวลาเขาแล่เนื้อสัตว์เนื้อหมูเสร็จเขาก็จะล้าง ล้างแล้วมันก็จะแบบลงมาตรงถนนตรงกลางตรงนี้ <laughs> คนเยอะมาก <laughs> ตั้งใจทำ vlog มาก คนก็เยอะมาก เอาพอเขาล้างเนื้อส่งเนื้อสัตว์ตรงหมูใช่ไหมมันก็จะมาตรงถนนตรงกลางเนี่ยเขาก็จะล้างทำความสะอาดร้าน น้ำที่เขาล้างมันก็จะอยู่ตรงกลางตรงเนี้ย พอ ตอนเย็นๆมันก็จะ คือแบบช่วยระบายน้ำล้างร้านให้มันสะอาดเนาะเนี่ย ช่องตรงกลางนี้ก็เป็นช่องระบายน้ำคิวนี่คิวยาวนี่คือต่อร้าน Ghost Merchant นะคะ เพียบเลยคน อันนั้นคิว Ghost ยาวไปถึงตรงนี้เพื่อนๆต่อถนนเส้นนี้อีก คนเยอะมาก
คนเข้าคิวต่อเยอะจนเราสองคนสงสัย มันขายอะไร York Ghost Merchant เนี่ย ก็เลยไปยืนส่องดู อ๋อ ขายผีน้อยนั่นเองเพื่อนๆดู
Just like Casper Ghost.
โอไปส่องดูต่อใน Instagram เด็กน้อยชอบซื้อไปสะสมกันค่ะเพื่อนๆ โอก็เลยโอ้เดี๋ยวทริปหน้าถ้าโอไปยอร์กอีก โอจะไปเข้าคิวซื้อผีน้อย <laughs> York Ghost Merchant กับเขา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาด เดินผ่านร้าน Yorkshire Soap ค่ะ โอเคยใช้สบู่ล้างมือของเขาหอมมาก โอเห็นร้านก็เลยแหวกเข้าไปดู โอ้โห นึกว่าร้านขายคัพเค้กค่ะ เดินลึกเข้าไปถึงจะเจอสบู่เป็นก้อนๆ
So good.
Because that's Thailand, it's coconut.
โอ้ได้กลิ่นนี้ ดมหลายกลิ่นแล้วชอบกลิ่นนี้ เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆ ซื้อสบู่กันเสร็จแล้วก็ เราจะไป York Minster กันต่อ นู่นนักเรียนมาทัศนศึกษากันเต็มเลย นักเรียนจีนทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆไป let's go ฮิว ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่าเข้านะคะ ซื้อบัตรแล้วก็สามารถเข้ามาได้ทั้งปี คือเป็นบัตรปีอะค่ะ ค่าเข้าก็แพงเหมือนกันนะคะ เข้ามาข้างในแล้วเงียบมาก บรรยากาศแบบน่ามานั่งสมาธินั่งสวดมนต์มากเลย เพราะว่ามันเงียบ โอก็เลยว่าเออได้บัตรเป็นปีบางทีอาจจะมาอีกก็ได้ เพราะว่ามีหลายอย่างในยอร์กเลยที่อยากจะไปดูค่ะ คือน่ากลับมาเยี่ยมอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ
นี่นะคะหลังจากเราเดินดูยอร์กมินสเตอร์เรียบร้อยนะคะ เราก็เดินกันเข้ามาในตรอกข้างๆนี้ค่ะ มาทานอาหารหาร้านทานอาหารเย็นกัน เพื่อนหิวแนะนำนุ่นกวักมือเรียกแล้ว
ทริปนี้ที่โอมาเที่ยวนะคะเพื่อนๆ โอยได้ทานอาหารเช้าที่อร่อยในเมืองมอลตัน หลังจากนั้นโอยังไม่ได้เจอร้านไหนอร่อยอีกเลย มีวันนี้แหละที่อาหารเช้าที่โอทานเมื่อเช้าอร่อย แล้วก็มาร้านนี้เป็นสเต็กพายที่เพื่อนฮิวแนะนำบอกว่าเป็นสเต็กพายแบบอร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลย โอกับฮิวก็เลยมาลองทานค่ะ ปรากฏว่าโอ้โห มันอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ทริปนี้โอก็เลยแบบสมใจได้ทานอาหารอร่อยทั้งมื้อเช้าและก็มื้อเย็น ตอนนี้เราก็กำลังเดินเพื่อจะกลับไปขึ้นรถไฟกลับไปที่พักของเรานะคะ
สรุปเราเลยไม่ได้เดินตรง walkway ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้ว เราต้องรีบตามรถไฟ รถไฟเที่ยว5 โมงเย็น นี่แหละ The Wall ที่เราต้องเดินเลียบ เราไม่ได้เดินเดี๋ยวทริปหน้ามาใหม่ รีบจำเอา เดี๋ยวไม่ทันรถไฟ โอ้อดถ่ายรูปตรงนี้เลยอ่ะ กำแพงที่เต็มไปด้วยดอก Daffodil นึกชื่อ <laughs> อยู่นาน สวย มาแล้วรถไฟ ปีดปีดหน่อย bye bye ยอร์ก bye bye เจอกันใหม่
ขากลับเรานั่งกลับเนาะมันก็มีเด็กน้อยแบบเสียมารยาทมากคือ เปิดเพลงเปิดอะไรใน YouTube เสียงดังคุยอะไรก็เสียงดังหมดทางโทรศัพท์อะเนาะ ก็ทำให้นึกถึงเรื่องเล่าของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านเรา พอดีว่าเขาเอารถไปซ่อมแล้วเขาก็เลยต้องนั่งรถไฟจากบ้านไปที่ทำงานทุกวัน แล้วเขาก็เจอเรื่องราวคือมีผู้หญิงโดนผู้ชายแบบแปลกหน้าบูลลี่บนรถไฟ เขาก็เลยเข้าไปห้ามอะไรเงี้ย ก็เลยถูกด่า ไปหนึ่งดอกนี่คือรถไฟจากในเมืองที่โออยู่มาถึงในนิวคาสเซิลเนาะในทีนี้จากนิวคาสเซิลไปถึงอีดินบะระที่เขาทำงานทางสกอตแลนด์นะเนาะเขาเป็นผู้จัดการโรงแรมดูโรงแรมหลายที่ เขาก็เจออีกคนนึงเหมือนกันโดนเป็นผู้หญิงโดนผู้ชายแบบบูลลี่บนรถไฟ เขาก็เลยเข้าไปห้ามแต่ครั้งนี้คือ ไม่ได้โดนด่าเฉยๆโดนต่อยหน้าด้วย <laughs> เขาก็เลยต้องแบบ ไปสถานีตำรวจแล้วก็ไปเคลียร์ไปแจ้งตำรวจจับไอ้ผู้ชายคนนี้อะเนาะ ก็กลายเป็นแบบเสียเวลาในการไปทำงาน เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าที่เพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังว่า เอารถเข้าอู่แล้วเขาต้องนั่งรถไฟแล้วเขาก็เจอเรื่องแบบนี้ โอ้เนาะ คนอยู่ในเมืองใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่ไหนของโลกนี้ถ้ามีคนมีมนุษย์ มันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ โอ้ก็แบบโชคดีมากที่ตัวเองไปที่ไหนก็เจอแต่คนดีๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไร touch wood touch wood <laughs> โชคดีมาก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลิปต่อไปนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆ ไปดูบรรยากาศในเมืองมอลตันที่โอพักเนาะโอก็จะทานอาหารเช้าก่อนที่จะออกไปเที่ยว ในวันต่อมาโอก็จะไปเที่ยวที่ Hawarden นะคะ Hawarden Castle Castle Hawarden เป็นที่ที่เรียก Castle ไว้ข้างหน้า Castle Hawarden นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย